วันนี้เรามีปลูกข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเราเริ่มโตแล้วนะ เห็นไหม ข้าวโพด ผักบุ้ง ผักบุ้งจะมีอยู่สามแปลงสี่แปลงนะคะ นี่เป็นไม้แบงลัก ใบแบงลักนี่เราได้กินกันทั้งหมู่บ้านเลยนะ อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นนะคะ มันญี่ปุ่นนี่ปลูกได้สองเอ๊ะไม่ใช่เดือนกว่าๆแล้วอีกประมาณสักเดือนครึ่งเราก็จะได้กินนะคะ นี่เป็นคะน้ากวางตุ้ง อันนี้ก็เป็นคะน้าของเราเห็นไหม งามมากเลย อันนี้เป็นแปลงที่ว่าเราเด็ดไปแล้วนะคะไอเราปลูกเราจะปลูกใหม่กันเราจะปลูกมะเขือยาวตรงนี้นะคะ กวางตุ้งของเรา งามมาก นะคะ เมื่อวานเรามาพรวนดินกันนะ พรวนดินใส่ปุ๋ยเราก็รดน้ำ นางงามมากเลยเห็นไหม นางงามมากจริงๆนะอร่อยกรอบ ถัดไปนั่นเป็นทิวๆนั่นเป็นถั่วนะคะถั่ว ถั่วฝักยาว เป็นคะน้านี่ก็คะน้ากำลังเติบโตนะคะ มันคะน้ากำลังเติบโต ดอกไม้เราก็มีนะคะนี่เป็นบานไม้ลูโรย นางกำลังจะโตเต็มที่แล้วนะเกือบเต็มที่แล้วเดี๋ยวนางจะมีดอกให้เราชมเชยนะคะ บานไม้ลูโรยงามมาก แล้วก็มีทานตะวันเราก็มีนะโอ้ทานตะวันเราตายไปแล้วเนาะ ทานตะวันเราตายไปแล้ว ก็จะมีตรงนี้จะเป็น ดาวเรือง ก็มีต้นดาวเรืองแล้วก็มีต้น อ่าอะไร มันจะมีอีกต้นนะที่ป้าต้อยจำไม่ได้ตรงอยู่ตรงเนี้ย ต้นถั่วเรางามนะ อันนี้เนี่ยก็นางมีดอกแล้วนะ นี่ไงนางเริ่มมีดอกให้เราเห็นแล้ว อะไรนะดอกอะไรนะ ดอกเออ อะไรป้าต้อยลืมชื่อแล้วเนี่ยดอกอะไรไม่รู้เนี่ย ดูสินางมีหลายตุ่มเลยนะ นางต้นนิดเดียวแต่นางมีมีดอกให้เราเชยชม กลุ่มนี้จะเป็นพวก มะเขือ มะเขือมะกอมะกรูดมะนาวรวมมาอยู่ตรงเนี้ย ไปทิวๆนู่นก็เป็น อ่าพวก อะไรอะฟักทอง แตงกวา มีกล้วยแล้วก็ริมสุดตรงใกล้ๆกระถางนั่นเป็นบวบนะคะบวบเราได้กินเยอะแล้วนะคะ บวบ มาทางนี้ นี่เป็นดาวเรืองโตแล้ว ดาวเรืองน่าจะเกือบใกล้ได้ดอกแล้วเนาะเนี่ย ดอกไม้เราก็มีนะ ไม่ใช่ว่ามีผลกินอย่างเดียวนะคะ ไม่มีผลผลิตที่กินได้อย่างเดียวเรามีดอกไม้ด้วย ต้นมันปูนะ ได้กินกันเยอะแล้วแล้วเหมือนกันนะเนี่ยมีมีอะไรมาเจาะกินน่ะ แมลงก็คงจะหิวแล้วก็อร่อยไง กินแล้วมันมันก็เลยมากินกันเห็นไหม แบ่งๆให้พวกเขากินกันเนาะ ไม่นกก็แมลงมาเจาะกิน แต่ยอดอ่อนๆอ่ะพวกมันปูนี่อร่อยมากเลยนะ กินกับส้มตำกับน้ำพริกนี่อร่อย ใครรู้จักมันปูมั่งคะ อืมเรา เราจะ อันนี้เออเราต้องไม่พลาดการนำเสนอนะคะ นี่ชะอมของเราเห็นไหม ชะอมเราตอนนี้ ตัดไปสองสามรอบแล้วนะ ต้นนิดเดียวแต่เราตัด ยอดไว้เพื่อว่า มันจะได้แตกเร็วเนาะ ชะอมของเรามีประมาณยี่สิบต้นนะคะกำลังงามเลยเห็นไหม ชะอมเราเห็นไหม ชะอมเรางามมากนะ เมื่อวานก็ได้ตัดไปกินบ้างแล้วล่ะ แตกยอดอ่อน ตัดปุ๊บแตกปั๊บเลยนาง ฝั่งนู้นก็จะเป็น กลุ่มนี้จะเป็นดอกไม้นะคะ เราจะประดับสวนเราด้วยดอกไม้นะ เห็นไหม จะเป็นโค้งๆสวยงาม สวนเรามีบ่อด้วยนะเห็นไหม สมัยก่อนบ่อตรงนี้มันจะสกปรกนะแต่ตอนนี้เรา ปรับปรุงมัน เลยไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็สามารถใช้มารดต้นไม้ได้อีกนะคะ ไปไกลๆนู้นก็จะมีต้นมะม่วง ต้นกล้วยแล้วก็ตรงพื้นดินก็จะมีปลูกกันเยอะแยะ ตำลึงก็มีนะคะ มีทั้งตำลึงมีมะละกอ มีอะไรกัน กะเพราตรงนั้นอะ จะเยอะเหมือนกัน สวนของเรานะคะ สวนหมู่บ้านหงส์ประยูรนะคะ เห็นไหม สวนเราสวยไหม ใครว่างมาชมได้นะ เราร่วมด้วยช่วยกันมาปลูกนะคะ ปลูกด้วยกินด้วยร่วมกันกินร่วมกันปลูก เป็นกิจกรรมของหมู่บ้านเรานะคะ จริงๆแล้วมันจะมีสวนแบบนี้อีก สองสวนนะโครงการหนึ่งแล้วก็โครงการสองแต่ของเราเรียกว่าเป็นเอ้ไม่ใช่สิโครงการสามและสองของเรานี่เรียกว่าเป็นโครงการหนึ่งนะคะ ใช้พื้นที่ว่างเปล่าของหมู่บ้าน มาทำสวนเกษตร เล็กๆน้อยๆให้พวกเราได้กินกันนะคะ อันนี้เป็นชื่อโครงการของเรานะคะ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนหงส์ประยูรหนึ่ง โดยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองบางบัวทองนะคะ ถ้าหมู่บ้านไหนมีพื้นที่ว่างเปล่าแบบนี้เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าทางเทศบาลบางบัวทองจะสนับสนุนเรานะคะ สนับสนุนก็คือการให้น้ำเราให้ปุ๋ยเราเป็นบางครั้ง แต่น้ำนี่ให้ประจำเลยนะคะ ถ้าปราศจากน้ำนี่ เราก็ คงไม่มีพืชผลอย่างนี้นะ บางทีเราจะรอแค่สระไอ้บ่อของเราแล้วก็ฝนนี่มันไม่ได้นะ เขาก็จะมาเติมให้เราบ่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ น้ำ อ่า เรามีวงด้วยนะ วง วงปลูก กะเพราสะระแหน่หอมมากเลย อันนี้ก็เป็นกะเพราเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น <laughs> จ้า อ่าสักพักแล้วรดต้นไม้ได้หน่อยแล้ว กำลังอัดคลิปวิดีโอให้คนอื่นเขาได้ดูว่าหมู่บ้านของเรามีความสามัคคีแค่ไหน แล้วก็มีโหระพา เห็นไหมคะ โอ๊ย ลื่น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  อันนี้ก็เป็นกะเพราเหมือนกันนะคะ อันนี้พริกค่อนข้างจะไม่ค่อยงาม แต่เดี๋ยว เดี๋ยวนางต้องงาม แต่ต้นนี้งามนะดูสิ ต้นนี้มี มีเม็ดเต็มเลย เห็นไหม ต้นเล็กนิดเดียวนะ แต่นางมีเม็ดเต็มเลยนะเนี่ย แล้วก็มีต้นนี้เป็นพริกนะ น้ำน้ำยังเต็มอยู่เลย นี่นี่ก็มาเอาโหระพาไปกะเพราโหระพาสะระแหน่ วันนี้จะยำไอ้นี่ จะยำปลากระป๋อง กับผัดมะเขือยาว นี่ต้นบวบของเรางามงามเห็นไหมคะ ต้นบวบเรางามมากเลย เอาไว้จะมาอัปเดต สวนของเราให้ชมกันบ่อยๆนะคะ ถ้าหมู่บ้านไหนมีพื้นที่แบบนี้ก็ ทำกันได้นะคะ รวมใจร่วมใจกัน แล้วก็แจ้งไปเทศบาล เทศบาลจะเอาน้ำมาให้เรา ขั้นแรกเขาจะเอาปุ๋ยมาให้เราด้วยนะ พันธุ์พืชด้วย หลังๆเราก็ซื้อกันเองบ้าง เขาก็มา เขาก็ยังแจกเป็นระยะระยะนะ อันนี้เราเริ่มมีสมาชิกเราเข้ามา เด็ดพืชผักของเราแล้วเห็นไหม วันนี้ป้าก็จะ วันนี้ป้าก็มาเด็ดนะ ป้ามาเอากะเพราสะระแหน่ แล้วก็โหระพา วันนี้ป้าจะทำ ไอไอ จะทำยำปลากระป๋อง แล้วก็ ผัด มะเขือยาว เห็นไหมเราไม่ต้องซื้อปลอดสารพิษทุก ทุก อ่า ทุกแปลงเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ